อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ครับ วันนี้เรามาดูอีแตนของช่างสนนะครับ ช่างสน
ถ้าเราใส่ก็อยู่ที่
ดูดูสเปค
ทีนี้ทีนี้อันนี้เราปูปูแผ่นเรียบก็ได้ถ้าเราไม่เอาสันไทยเนาะ
โอ้หลังคาเนี่ยแข็งแรงเลย
ธรรมดาก็เอานั่นแหละแต่ทีนี้มันรีบก็เลย
อ๋อเลย
มันตากแดดไงก็ต้อง
ต้องต้องใส่ก่อนเนาะ
ก็เลยเอาสันไทยใส่เขาไปขนรับจ้างไปขนมันรับจ้างเลย
ที่จริง จ้ะ
อันนี้เขามาตามพอดี
ตัวนี้ใช้เครื่องคูโบต้าครับ
ว่าสองวันนี้ไม่ได้ไป
คูโบต้า อาร์ ที ร้อยยี่
อันนี้ไว้ใช้เองเลย
ใช้เองให้ลูกชาย
แล้วแล้วสมมติว่าหนูไม่เอาหนูไม่เอาสองข้าง แล้วหนูจะคิดเท่าไหร่
ถ้าแรงถ้าปูพื้นด้วยทำกันเองมันไม่อยู่ที่ค่าแรง มีกามีกานี่นะ
จ้ะ
มีกา
ตอนนี้กำลังคุยกับช่างว่า
ระดับสองหมื่น
จะเอาแบบแบบไหนนะครับ แบบไหนอย่างไรสั่งได้ครับ สั่ง ตามตามใจลูกค้า ตัวนี้ขับโฟครับ โฟวิน
แล้วถ้าถ้าถ้ามันเล็กนิดๆนะคะ
โอ้โห
นะ
ถ้าเป็นมันเล็กอะถ้าก้าวเล็กอะนิดๆทำนิดๆเล็กๆเหมือนกับผมทำอะ
มันก็ต้อง ทำเหมือนเหมือนกันเลยใช่ป่ะ
จ้ะจ้ะ
ราคามันก็ ไม่ให้ต่างกันเท่าไหร่หรอกมันก็ลดลงมา
มันเล็ก
มันเล็กมัน
นั่นแหละถ้ามาตรฐาน
อันนี้อย่างนี้ก็เหล็กอีกสองมิลเลยนั่นเนี่ยไม่ให้มันมาพอ
จ้ะ
ตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อบ่โอ้โห
ไม่อันนี้มัน มันไม่ไอ้มันไม่ใช่โครงของมัน
เอเอเอซึ่งจาก
อ๋อ
แต่อาศัยโฟวิน
ชุมชน
อืม โฟวิน โฟวิน แบบนี้ลุยได้สบายคันนี้ เรารออีก
นี่ก็ ที่เพิ่มเติมลงไปนี่ทั้ง ทั้งกระทะทั้งเพลาลอยทั้งเกียร์นี่ล่อไปตกสามหมื่น เนี่ย
อ๋อ แสดงว่าเดิมไม่ได้ใส่ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เกียร์ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา
ธรรมดาเป็นเกียร์ของสตาร์ด้า
อ๋อ เสริมเป็นเอาเปลี่ยนเกียร์ใหม่เลย
ทีนี้เลยมาเอาเกียร์ของอาอากิโลมาใส่
อ๋อโอ้
แล้วก็เปลี่ยนเฟืองท้ายของ เอาคอยซูเอลมาใส่
เฟืองไทยซูเอล โอ้คัสซี
รับจ้างขนมันใช่ไหมก็ขนไม้
ขนไม้ขนมันขน
ถ้าระดับขนาดนี้บรรทุกกี่ตันลุง
ก็สี่ตัน
สี่ตันขึ้น
สี่ตันเนี่ย บรรทุกมันมันจะมีข้อเพิ่มขึ้นมา
อ๋อมีคอกด้วย
มีมีตัวเสริม
อื
ถึงราคานี่ตก
ม
ถ้ามันมันไม่หนักเหมือนไม้อยู่สามตันกว่า
อ๋อ ลุยลมสบายครับ ถ้าโฟวินแล้วลุยสบาย
ไว้ใช้เองเลย
กระบะฝาข้าง
ลูกชายเขาไปใช้ให้แบบรับจ้างเลย
ตัวนี้ของลูกชาย
บางทีร่างหางขึ้นมะพร้าวบ้างเขา หางขึ้นมะพร้าว
สวยครับ
เออ แล้วจะทำอะไรตรงนี้
สีออก ออกลวดลายสีคล้ายๆสีประเทศไทยครับ
เพราะว่าทำที่จอดรถไว้ทำที่จอดรถ
ทำร่ม
นี่ครับ มาดูรถต้นแบบครับผม รถอีแตน ตอนนี้ ชุดเต็มครับเพลาลอย อิซูเอล
งานเรา
นี่ครับ
หาใจ
แล้วก็ เกียร์นี่เป็นเกียร์โฟวินครับผมของวิซู
ไม่ถ้าถ้าทำผมก็
ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยครับ
เพราะว่าผมจะทำอะไรไม่จับ
เนาะ เหนื่อยแค่นี้ก็ได้
จริงๆถ้าทำไม่นั่นก็ มันเป็นครึ่งเดียว
ลุงสั่งหรือว่าไง
อันนี้เขาคัดมาจากโรงงาน
นี่ครับลูกค้าท่านใดสนใจสเปคนี้ก็
เคยไปซื้อเข้ามาเลย
โทรสอบถาม
อ๋อ
อันนี้มันของรถดำนี่
ก็ได้ครับ
อ๋อ
โทรสอบถามได้เลยครับผม
มันหนา
โอ้
ถ้าแผ่นเหล็กนี่มันจะยาวแค่สองเมตรสี่สิบ
ตัวตัวพับฝาเนี่ยนะ
เข้าฝา
คือฝาแบบนี้มันสามารถไปพวกขนปุ๋ยขนอะไรด้วยไง
ได้ไงแต่ตัวนี้มันเป็นของมันเป็นกระบะเป็นของรถดำ
ขนปุ๋ยขนมัน อืมอ๋อใช่ใช่คล้ายๆดำอ่ะ
ของคนนี้
อัน
นี่ครับ
แต่มัน
นี้เขาว่าขนไม้ยูคา
มัน แต่อันนี้เขาไม่มาจ้างให้ไปขนไม้รวมอยู่
ดูที่นั่ง ภายใน
เขาให้ตันละร้อย
ค่าค่าขนใช่ไหม
คอนโซล
ครับผมเขามีคนขึ้นให้
สวยครับแข็งแรงมากเลย
ขึ้นไปลงให้เราก็แค่ขน
แบบนี้
คือไม่ตอนตอนลงเขารถคีบคีบลง
ใช่
แต่ขึ้นอ่ะเขามีเนี่ยเขามาเขามาจ้างแต่
เรามีคนขึ้น ลูกน้องที่เป็นรูอะไรไปรับจ้างไปทำอะไร
มาจากนี่
นี่ครับ
ถ้าเราซื้อตัวนั้นมันซื้อใหม่มันก็ได้ตัวหนึ่งก็พันหกพันเจ็ดแล้วความ
เช็คเบรกเช็คปั๊มเช็คอะไรพร้อมเลยครับคันนี้
แต่ไอตัวเหล็กนี่หนูบอกว่าเขา
ถ้าสนใจครับสนใจก็
ว่า
สอบถามก็ได้ครับ
เนาะมันมันเกี่ยวได้หมดเลย
มันจะตัดขวางได้
จ้ะ
อืม
ตัดเหล็ก
จ้ะ
อ๋อตัว
ตัดรอยขวางได้แต่
ตัวนี้เนาะ
ตัวโค้งบางโคลนอ่ะ
แต่แต่ทีนี้เพราะว่าตัวนั้นมันจะมันจะเริ่มจากตรงนี้มาอย่างเงี้ย
จ้ะ
แต่ทีนี้มันเริ่มอย่างเงี้ยมันต้องตัด
อืม
ต้องตัดเหล็กแผ่นตัดยาวตามเหล็ก ไม่งั้นมัน
นี่ครับ
โอ้ยหนูเห็นแต่เริ่มแกเอาจุดหนึ่งจุดสองมาใช้เลยใช่มินิคือเขาเอาไปแค่ขนหญ้าเขา
อ๋อท่านใดสนใจก็ย้ำอีกครั้งครับ
เขาไม่ได้ใช้ไอ้ของคน
ชอบรถลักษณะแบบนี้ก็มาพูดคุยกันได้ครับผม
เขาก็เลยจะเอา ราคา เบาๆราคาแค่ สี่สิบกว่าบาทอะไรแค่นั้นเขาไม่ได้สายไฟอะไร ดูว่าลงดูว่าถ้า
นี่
จ้างไม่ต้องเสียค่า
สวยๆครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้ก็
ถ้าลูกค้าก็สนใจ
ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ลุงสั่งให้
อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube กันด้วยครับผมขอบคุณมากครับ